มีอะไรมั่งคะ
ก็มีน้ำตาล เกลือกะทิแค่นั้นแหละ
มีน้ำตาล เกลือ กะทิสดนะคะ
ใช่ แค่นั้นแหละ
โดยที่ว่าไม่ต้องตั้งไฟนะคะ
ใช่ คนอื่นเขาตั้งไฟนะ แต่หนูไม่ตั้ง ใช้คนเอาให้น้ำตาลมันละลาย
แล้วก็เอาข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ ลงมาใส่น้ำกะทิที่เฮาคนไว้แล้วนะคะ แล้วก็ฟ้าวแบบว่าคนให้ข้าวเหนียวกับน้ำกะทิให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้กันค่ะ ข้าวเหนียวถูกน้ำกะทิ
นะ
ต้องเป็นข้าวเหนียวใหม่ๆ แบบไม่ผ่านการ
ข้าวเหนียวใหม่ก็ได้ ข้าวเหนียวเก่าก็ได้ ได้หมด ข้าวเหนียวใหม่มันก็จะสวย ข้าวเหนียวเก่ามันก็ไม่สวย แต่ว่าข้าวเหนียวเก่ามันจะร่วน มันจะไม่ติดกันเป็นก้อน
โอ้ย สวย อันนี้คือจบแล้วใช่ไหมคะ ตาลไหมคะ น้ำกะทิก็จะมีน้ำตาล มีเกลือด้วยนะคะ
ใช่ แค่นั้นแหละ
ข้าวเหนียวมะม่วงเสร็จแล้วค่ะ ทางร้านก็มีมะม่วงขายนำนะคะ เขาก็โล 160 นะคะ พอเสร็จแล้วหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้กันนะคะ อันนี้คือพร้อมขายค่ะ อันนี้ครึ่งโลนะคะ
ค่ะ นี่ครึ่งโล